การมาร่วมงานกับช่องวันครั้งนี้ค่ะพี่ป๋อ
ก็จริงๆ อ๋อก็ไม่มีอะไรครับก็คือตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะฮะก็หมดสัญญาแล้วจากทางช่อง3นะครับผมก็มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็จริงๆก็ต้องขอบคุณช่องวันครับที่ติดต่อมาแล้วก็พอดีมันก็เป็นจังหวะพอดี
ค่ะ ค่ะ
เราว่างอยู่พอดีด้วยฮะก็เลยรับซะเลยฮะ
ด้วย character ในเรื่องค่ะมันน่าสนใจไงพี่ป๋อถึงตัดสินใจแบบเอ้ยเล่นนะรับ
คือเรื่องนี้บทมันดีมากครับ
ค่ะ
คือผมว่านักแสดงทุกคนเขาเราก็ตามหาบทดีๆแบบเนี้ยนะฮะผมว่า The Wicked Game ที่ผมเล่นเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อเป็น center แล้วมีลูก3คนซึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันมากแล้วก็แย่งสมบัติอะไรกันอะไรเงี้ยแต่มากไปกว่านั้นมันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยเล่นนะเพราะว่ามันเป็นซีรีส์วายด้วย
ค่ะ
อยากเล่นซีรีส์วายมานานแล้ว
อันนี้ประเดิมเลยประเดิมให้ช่องวันเลยใช่ไหมคะ
จัดเลยเรื่องแรกเลย
อ๋อ
หมอไม่บอกฮะไม่ อาจจะมีอยู่ในนั้นก็ได้
เราจะเข้าวงการจิ้นแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่
ทำไมพี่ป๋ออยากสนใจอยากเล่นวายบ้างอะคะ
ไม่หรอกครับผมว่ามันเดี๋ยวนี้ซีรีส์วายเยอะนะฮะผมแล้วก็พอดีว่ามันเป็นจังหวะพอดีอย่างที่บอกก็คือว่า ตอนติดต่อมาทางช่องวันเขาบอกว่าพี่ป๋อจะเล่นไหมเป็นซีรีส์วายนะบอกโอ๊ยผมไม่ติดหรอกครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเราก็ทำงานมานานเนอะแล้วว่ามันก็เป็นมิติใหม่ๆที่เราคิดว่าเราก็มันก็ไม่แปลกนี่ที่จะลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอมาเล่นจริงๆมันมีอะไรที่เราต้องปรับไหมพี่ป๋อเพราะเราก็เป็นเรื่องแรกเนาะมันอาจจะยังไม่
เชื่อไหมว่าไม่ต้องปรับอะไรเลยอ่ะก็คือเราก็เหมือนลักษณะการทำงานเหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะ
มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยเพียงแต่ว่าไอ้ส่วนที่ พระเอกกับคู่เขาอ่ะมันก็เป็นเรื่องของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้วผมเป็นพ่อมัน ขอโทษ <laughs> ขอโทษที่พาไปตรงนู้นขอโทษ
แต่คนมองว่าถ้าพี่ป๋อมาเล่นมันต้องเป็นตัวละครที่เซอร์ไพรส์อะไรสักอย่าง
มันต้องมีมิติอะไรที่มันแบบเอ้ย
ที่พี่ป๋อบอกเราไม่ได้
ก็ไม่ได้เล่าได้ผมว่ามันเป็นบทที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะ
ค่ะ
คือระห่ำที่สุดดีกว่าระห่ำไม่ใช่บูนะแต่เป็นระห่ำของการแบบการทะเลาะกันที่แบบ
ค่ะ
หนักหน่วงที่สุดอะเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วผมคิดว่า ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่มากกว่าตอนสมัยก่อนละครมันจะมีข้อจำกัดเยอะใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้ซีรีส์มันค่อนข้างกว้างแล้วก็ มันสามารถเล่นอะไรก็ได้คราวนี้มันและ
เรื่องนี้ถ่ายไปเยอะยังคะพี่ป๋อ
ผมว่าหน้าของผมนี่น่าจะประมาณสัก 60% แล้วนะใกล้ปิดกล้องแล้วฮะ เดี๋ยวได้ดูประมาณเดือนหน้านะ
แล้วโปรเจกต์ได้เดือนหน้า
อะไร
ตอนนี้มีเรื่องนึงนะคะกับช่องวันโปรเจกต์หลังจากนี้ก็คือพอจะแง้มๆได้ไหม
ใช่ครับ ก็เห็นมีอีกเรื่องเห็นมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเป็น
ก็คือช่องวัน
ทางช่องวันนี้เหมือนกันครับผม
อ๋อ ช่องวันนี้เลยล็อกตัวแล้วตอนนี้ช่องวันล็อกตัวแล้ว
ก็ขอบพระคุณครับ <laughs> ได้หมดฮะจริงๆเอาอย่างนี้มากกว่าฮะมันก็คือนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเป็นนักแสดงอิสระเพราะฉะนั้นก็จริงๆก็มีติดต่อมาหลายค่ายนะครับก็ขอบพระคุณมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วนักแสดงก็เดินทางไปเรื่อยๆแต่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีสังกัดนะครับก็ต้องขอบคุณทั้งช่อง7ทั้งช่อง3เลย ผมผ่านการเดินทางมาเนี่ยแต่วันนี้ผมก็เรียกได้ว่าออกมาดูแลตัวเองแล้วนะครับผมก็ได้ประสบการณ์เยอะมากจากการทำงานช่อง7ได้ประสบการณ์มากๆเลยจากการทำงานช่อง3เช่นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าพอเราเป็นอิสระแล้วก็มีแต่ละค่ายก็เริ่มติดต่อมานะฮะแต่ละค่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับได้บทแปลกๆเยอะ
ขออนุญาตถามเรื่องคุณภรรยา
อ๋อได้ครับได้
ตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คืออัปเดตคือว่า ตัดแล้วนะครับผมก็คือ step ต่อไปก็คือไปดูที่น้ำเหลืองทั้งหมด10จุดซึ่งไม่มีแล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยจะต้องทำอีกอย่างก็คือทำ PET scan PET scan เพื่อจะดูว่ามะเร็งเนี่ยมันไปที่สมองไปที่ไขสันหลังหรือเปล่าซึ่งเอทำไม่มีไปเลย อันนี้ก็ต้องถามว่าใช้คำว่าหายขาดได้ไหม คือโดยมะเร็งมันไม่มีคำว่าหายนะครับคืออย่างเงี้ยมันจะต้องเราจะต้องทำอย่างเงี้ยไปอีก5ปีเราจะต้องเช็คทุกๆ6เดือนไปอีก5ปีถ้า5ปีหลังจากนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหาย
อ๋อ
โอ้โหต้องบอกว่ามัน
เหมือนโลก
เราได้กลับมามีชีวิตใหม่กันแล้วนะผมประมาณสัก2เดือนที่แล้วก็พังพินาศแบบงานการก็ทำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นห่วงแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลกันเป็นว่าเล่นเลยเอ๋นี่แย่กว่าผมอีกฮะแต่ก็คิดแค่ว่า
ค่ะ
โชคดีที่ยังมีชีวิตกันอยู่ โชคดีที่ยังมีลมหายใจกันอยู่เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยเพราะว่าสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ว่าจะเป็นระยะไหนผมรู้เลยว่าเราสภาพจิตใจแย่หมดนะครับ
อะไรที่ทำให้พี่ป๋อกับครอบครัวเข้มแข็งขนาดนี้คะพี่
ลูกนะ แล้วก็จริงๆก็คือก็ต้องบอกว่าคือ ได้รับกำลังใจจากผู้คนเยอะมากจริงๆคนเนี่ยส่งกำลังใจมาเยอะมากส่งแมสเสจเรามีสมุนไพรเนี่ยเป็นร้อยชนิดแล้วนะที่ส่งมาให้นะบอกวิธีไปหาคุณหมอทางเลือกเนี่ยเป็นร้อยๆท่าน คือส่งมาเยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ตกใจหมดจริงๆผมเข้าใจจริงๆแล้ว คือแต่ตอนนั้นเราไม่มีเวลาที่จะเราต้องเดินหน้า ในสิ่งที่เราเลือกจริงๆว่าเฮ้ยเราจะรักษาแนวทางนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันก็สำเร็จ ถ้าเท่าที่เราคิดได้ตอนนี้ก็คือมันก็สำเร็จไประดับหนึ่งแล้ว นะฮะหลังจากนี้เราก็ดูเนี่ยเดี๋ยวธันวาเนี่ยก็ต้องไปสแกนอีกรอบหนึ่งถ้าไม่มีก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนครบ5ปี
ตอน
ปกติครับปกติผมบอกเอ๋ครับคือเอ๋ใช้แต้มบุญไปเยอะแล้วนะคือผมตอนที่ระหว่างเอ๋ผ่าตัดอะสาเหตุที่เราทำคลิปนั้นขึ้นมาเพราะว่าผมบอกเอ๋ใช้แต้มบุญตรงนี้ไปเยอะมาก กับการที่เจอมันเร็วตัดมันออกได้มันไม่ไปที่น้ำเหลืองเฮ้ยมันโอ้โหบุญขนาดไหนที่เราเจอมันเร็วขนาดเนี้ยเอ๋ทำเรื่องนี้บอกคนอื่นกันไหมเอ๋เขาก็บอกว่าเขาอยากบอกคนอื่นให้รีบไปดูด้วยไปตรวจเผื่อใครมีจุดมีหลายอย่างอยู่แล้วจุดจากการอักเสบของโควิดก็มีได้จุดจากการสูบบุหรี่ก็ได้หรือจุดจาก PM ก็ได้เพราะฉะนั้นบางหลายคนแล้วตอนเนี้ยหลังจากคลิปนั้นก็มีคนที่ไปผ่าตัดแบบเอ๋เลยเป๊ะๆเลยแล้วเจอว่าตัวเองเป็น stage หนึ่งเหมือนกันผ่าตัดออกแล้วเหมือนกันหายกลับบ้านไปหาครอบครัวได้2ราย
จากสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไป
จากสิทธิ์ใช่จากสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไปแต่คิดว่ามีมากกว่านั้นแต่ว่าอันนี้คือที่ทางคุณหมอกระซิบมาบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ต้องทำ
เหตุการณ์เนี้ยที่เราเผชิญกันนะคะเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างคะพี่ป๋อ ทั้งตัวพี่ป๋อตัวพี่เอ๋
มันก็มีอยู่3คำนะครับคืออย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียเวลากับเรื่องอะไรที่มัน ไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นน่ะหมายความว่าเรามีเป้าหมายอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นไป แต่ผมกับเอ๋นะมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับหมายความว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยเรารู้เลยว่าเราเลิกทะเลาะกันแล้ว เราเลิกทะเลาะกันเรารู้สึกว่าชีวิตมันสั้นสั้นมากเมื่อวานยังไปตรวจสุขภาพอยู่เลยวันนี้เป็นมะเร็งแล้ว พรุ่งนี้ต้องผ่าตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้ผ่าพรุ่งนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอผ่าตัดคนที่หนึ่งอีกวันคุยกับหมอผ่าตัดคนที่สองชีวิตมันสั้นมากครับถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยอย่าไปโกรธกันเลยฮะคือทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกครับมันทุกคนก็จะมีช่วงเวลาของตัวเองทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นมีความสุขกันไว้ดีกว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ